ประเด็นเรื่อง 10 ผู้สมัครสสอดีตสส ที่จะถูกแฉออกมาแล้วก็ถูกดำเนินคดี ว่าเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์พนันออนไลน์เนี่ย มาจากพรรคเดียวกันหรือเปล่า
อืม
เมื่อวานนี้คุณไชยชนกรัฐมนตรีดีเนี่ย ได้มีการยืนยันนะฮะว่า ไม่ใช่ปชนทั้ง10คนขอความเป็นธรรมด้วย
ค่ะ
นะนักการเมืองทั้ง10คนนั้น ไม่ใช่สส10คนหรือ10ผู้สมัครสส ของพรรคการเมืองการพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่เป็น10บุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง และยืนยันว่าไม่ใช่พรรคประชาชนทั้ง10คน
อืม
นี่ชัดๆเลยนะ
ดูระหว่างบรรทัดดีๆนะความหมายคนละอย่างอยู่
คือหนึ่ง
ค่ะ
นะ ไม่ใช่พรรคประชาชน
ทั้ง 10
ทั้งหมด 10คน2ใน10คนนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นสสทั้ง10คน
อา
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้สมัครสสทั้ง10คน
ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ใช่มาจากพรรคส้ม พรรคเดียวทั้ง10คน
ค่ะ
นะแต่เป็น10บุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง
อืม
อาจจะไม่ใช่สสอาจจะไม่ใช่ผู้สมัครสสแต่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง
ค่ะ
และไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเดียว แล้วแน่นอนจะเปิดแน่นอนเพราะมันต้องดำเนินคดี
ค่ะ
นะอันนี้รัฐมนตรีดีซึ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ก็เพราะว่า คณะทำงานที่ให้ไปตรวจสอบนะเรื่อง ทุนเทาเรื่องเส้นเงินเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยกระทรวงดีเนี่ยก็มีบทบาทด้วย
ค่ะ
นะเพราะว่าเรื่องเว็บพนันออนไลน์เรื่องอะไรพวกนี้นะ